เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงใช้วัฒนชีวาแล้วได้ผลดีที่สุด ตรงนี้อาจารย์ก็ขอสรุปเลยข้อแรก รับประทานในปริมาณที่แนะนำก็คือขอเป็น สาม แคปซูลก่อนอาหารเช้า แล้วก็ สาม แคปซูลก่อนอาหารเย็น ข้อ สอง ต้องรับประทานต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ สอง ข้อแรก ถ้าเราคาดหวังจะได้ผลเราต้องทำแบบนี้ ข้อ สาม จะต้องรับประทานให้ถูกสูตร สูตรแรกเลยก็คือสูตรสีน้ำตาล ก็คือว่าสามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว สอง กลุ่ม ก็คือตัว ซี ดี สี่ เม็ดเลือดขาวช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อต่างๆ ขณะเดียวกันก็มีการกระตุ้นเพิ่มของตัว ซี ดี แปด ภาษาไทยที่อาจารย์พิเชษแปลไว้ก็คือเซลล์ทีพิฆาต เซลล์ทีพิฆาตตัวนี้จะจัดการกินเซลล์เนื้อร้ายที่พร้อมจะแปลงร่างไปเป็นเซลล์มะเร็ง เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นวัฒนชีวาเสริมสร้างเทโลเมียร์ย้อนวัยชะลอวัย แล้วก็ที่สำคัญลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดเนื้อร้ายด้วย สูตรสีชมพูสามารถเสริมสร้างความยาวเทโลเมียร์ได้ แต่จะไม่ได้ไปทำให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าสีชมพูตรงนี้เราทำขึ้นมาสำหรับคนที่มีภาวะแพ้ภูมิตัวเอง ต่อมาการดูแลสร้างเสริมสุขภาพตัวเองมากขึ้น ขณะเดียวกันปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับอายุที่เพิ่มมากขึ้น เราอย่าลืมว่าถ้าเราอายุเยอะขึ้นไขมันในร่างกายเราจะเยอะขึ้น ก็จะทำให้เราอ้วนง่ายขึ้นการเผาผลาญเราจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจะกินตามใจเหมือนตอนหนุ่มสาวไม่ได้ ข้อห้าก็คือปรับพฤติกรรมตัวเองที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ สูบบุหรี่ กินเหล้า มีภาวะเครียด จัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นอนไม่พอนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนร่างกายเลยในแต่ละวัน พวกนี้ทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเร็วหมด ต้องพยายามเบาๆลงนิดนึง แล้วก็รีบใช้วัฒนชีวาเข้าไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างทดแทนขึ้นมาได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะแฮปปี้มากขึ้น ก็จะแก่ช้าลงนะคะ